คือไม่น่าเชื่อทุกคนเอาจริงไม่น่าเชื่อนะว่านักท่องเที่ยวจะมาเที่ยว ช่วงหน้าฝนนะทุกคน เทศกาลอะไรก็ไม่มีนะครับผมนะ โอ้โห สุดจัดประเทศไทยทุกคน มากันแบบมืดฟ้ามัวดินกันเลยทุกคนดูโอ้โห ยอมยอมจริงๆยอมประเทศไทยนะครับผมแบบนี้ใครจะสู้ไหวนะครับผม นะยิ่งช่วงนี้นะครับผมนะ ก็ข้างบ้าน ชวนทะเลาะนะครับผม ม็อบของฮุนเซนก็ไม่สามารถที่จะทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับผมนะลดลงเลยนะครับผม ไม่ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติลดลงมาเที่ยวประเทศไทยเลยทุกคน นะครับ คือสุดจริง นี่ครับเดินกันออกมา ยาวๆเลยครับผมมา Welcome to Thailand นะครับผม ก็มีทางนักท่องเที่ยวฝั่งยุโรปแล้วก็ คนเอเชียเราก็น่าจะเป็นชาวจีนนะครับผมอินโดนีเซียมาเลเซียนะครับเวียดนาม ก็มาเยอะครับผม สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผมคลิปนี้พาทุกคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยว เดินทางเข้าประเทศไทยนะครับ ต้นเดือนกรกฎาคมปี 68 นั่นเองนะครับผมตอนนี้เวลา 3 โมงแล้วนะครับ ดูครับผมนักท่องเที่ยวตอนติดอยู่ที่ทางออกนะครับผมนี่ครับ ข้างหน้าก็จะเป็นทางออก 3 นะครับ คือต้องบอกเลยว่า นักท่องเที่ยวแห่เข้าประเทศไทยยกใหญ่ครับผม นะครับนี่คือเงินทั้งนั้นทุกคนนะนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับผมนำเงินมา ใช้จ่ายในประเทศไทยนะครับผม คือ มหาศาลเลยนะครับผมนี่ครับยาวจะไปถึง ประตูที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าโอ้โหยาวมากทุกคน นะครับหลั่งไหลกันเข้ามาไม่หยุดจริงๆครับผม ซึ่งวันนี้วันที่ 1 กรกฎาคมปี 2568 นะครับผม วันแรกของเดือนนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อทุกคนว่านักท่องเที่ยว จะมาเที่ยวช่วงไม่มีเทศกาลแล้วก็ เป็นช่วงหน้าฝนด้วยทุกคนนะ ครับผม นี่คือภาพบรรยากาศช่วงหน้าฝนสนามบินสุวรรณภูมินะครับผม นักท่องเที่ยวแห่เข้าแบบโอ้โหทุกคนดู แน่นเลยทุกคนตอนนี้ทุกคนนี่คือทางออกนะครับผมนี่ออกมาก็เป็นประตูที่ 3 เลยนะครับผม นักท่องเที่ยวก็ อาจจะ ไปกับทัวร์นะครับหรือ เดินทางเองเที่ยวเองนะครับผมคือ การที่แบบมาเที่ยวเองในประเทศไทยนี่ถือว่ามันง่ายนะง่ายมากๆนะครับผม ง่ายจริงๆนะครับจุดนี้ มาแน่นกันจุดนี้นะครับผมทั้ง คน ฝั่งยุโรปนะครับผมฝรั่งนะครับแล้วก็คนเอเชียเรานะครับผม เนี่ยครับโอ้โห สุดจะบรรยายทุกคน นะครับ สุดจะบรรยายจริงๆมากันไม่หยุดนะครับผมย้ำนะว่านี่คือภาพจริง ไม่ใช่ AI นะครับผม แล้วก็ไม่ใช่คลิปเก่าเลยทุกคนนี่คือคลิปใหม่เดี๋ยวศูนย์จะไปถ่ายวันที่ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมเดี๋ยวไปถ่ายตารางเลยทุกคน เดี๋ยว รับชมภาพบรรยากาศกันก่อนนะครับผมตอนนี้เวลา 3 โมง ชมภาพบรรยากาศอันคึกคักของสนามบินสุวรรณภูมินะครับผม ตอนนี้ศูนย์ว่าศูนย์หนึ่งแบบว่าสังเกตนะนักท่องเที่ยวจะเป็นฝั่งยุโรปนะครับผมนี่ทุกคน จะเยอะมากนะครับ นะครับจุดนี้ก็เป็นชัวร์นะครับผม ครับ ชั้น 2นะครับผม ผู้โดยสารขาเข้า ระหว่างประเทศแล้วก็ภายในประเทศนะครับผมก็จะเป็นชั้นที่2แต่ จุดที่ทุกคนเห็นนักท่องเที่ยวเดินออกมานั่นคือระหว่างประเทศนะครับผม ส่วนมากเราก็จะเห็นต่างชาตินะครับคนไทยมีไหมก็อาจจะมีนะครับผม แต่ต่างชาติเยอะกว่าแน่นอนนะครับดูยาวจะไปถึงนี่ทุกคน ข้างหลังนี่ยิ่งเยอะนะครับผม เยอะจริงๆ ภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับผมคือก็ ขนกระเป๋ากันมาแบบโอ้โหกระเป๋าใหญ่ๆทุกคนน่าจะอยู่หลายวันนะครับผม นะเพราะว่านักท่องเที่ยวเขาไม่ได้เที่ยวแค่ ประเทศไทยอย่างเดียวนะเขาก็อาจจะต่อไปอีกประเทศหนึ่งอีกประเทศหนึ่งนะครับผมนะก็หวังว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับผมนะได้มาเที่ยวประเทศไทยก็ได้ประสบการณ์ดีๆกลับบ้านนะครับ ทุกคน ว้าวทุกคนยิ่งแบบ ที่3 โมงของวันที่ 1 กรกฎาคมปี 2568 นะครับผมนักท่องเที่ยวแห่กันเข้ามายกใหญ่นะครับ ดูกันไปยาวๆทุกคน ซึ่งเมื่อคลิปก่อนนะวันที่ 28 ตอนนั้นนะศูนย์ถ่ายเวลา ช่วง 3 ทุ่มกว่าๆถึง 4 ทุ่มนะครับผมก็เยอะนะครับแต่วันนี้เยอะกว่ามากๆทุกคน คือไม่น่าเชื่อทุกคนเอาจริงๆไม่น่าเชื่อนะว่านักท่องเที่ยวจะมาเที่ยว ช่วงหน้าฝนนะทุกคน เทศกาลอะไรก็ไม่มีนะครับผมนะ โอ้โห สุดจัดประเทศไทยทุกคน มากันแบบมืดฟ้ามัวดินกันเลยทุกคนดูโอ้โห ยอมคือยอมประเทศไทยนะครับผมแบบนี้ใครจะสู้ไหวนะครับผม นะยิ่งช่วงนี้นะครับผมนะ ก็ข้างบ้าน ชวนทะเลาะนะครับผม ม็อบของฮุนเซนก็ไม่สามารถที่จะทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับผมนะลดลงเลยนะครับผม ไม่ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติลดลงมาเที่ยวประเทศไทยเลยทุกคน นะครับ คือสุดจริง นะครับผม ลากกระเป๋าบางทีก็ใส่รถเข็นมาทุกคน นะ ดูแล้วก็น่าจะมาเที่ยวหลายวันเลยแหละนะครับผม นะครับบรรยากาศ คึกคักครับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ บริการทัวร์เอเจนซี่ต่างๆนะครับผม เรามาดูภาพบรรยากาศจุดนี้กันก่อนนะครับจุดนี้ก็คือเป็นเขาจะมีป้ายบอกว่า ผู้โดยสาร ขาออกนะครับผมขึ้น ชั้นที่4นะครับผม ส่วนชั้นที่3ก็จะเป็นพวกร้านอาหารแล้วก็เกี่ยวกับศาสนาแล้วก็ร้านอาหารนะครับผม แล้วก็ผู้โดยสาร ขาเข้า ภายในประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศนะครับผมก็คือชั้น2นะครับจุดนี้เขาก็จะบอกว่าจุดจอดรถนะครับผมแล้วก็ ชั้น4เป็นขาออกภายในประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศเหมือนกันนะครับผม แล้วก็เป็น Public แท็กซี่นะครับผมแท็กซี่สาธารณะแล้วก็รถไฟฟ้า2สายนะครับผม City Line แล้วก็ Express Line อยู่ชั้น B นะครับ คึกคักทุกคนดู คึกคักมาก ว้าว โหดจัด สุดจัดประเทศไทยนะครับผม สุดว้าวจริงๆทุกคนสุดว้าวจริงๆนะคือ ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่แบบไม่เงียบเลยทุกคนนะนักท่องเที่ยวมาเที่ยวตลอดนะ เยอะจริงนี่ ช่วงสองอาทิตย์นะที่ผ่านมานี่คือแบบนักท่องเที่ยวเข้าเยอะ นะเริ่มจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับผม นะครับก็หวังว่าจะเที่ยวในประเทศไทยอย่างสนุกมีความสุข แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่ดี ครับนะครับผม เนี่ยครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคนไทยเองนะครับผมนะ ก็คือ ต้อง ต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีนะครับผม แค่ต้อนรับดีนักท่องเที่ยวเขาก็กลับมาแล้วทุกคนนะก็คือถ้าได้ประสบการณ์ดีกลับ บ้าน คือว่าแน่นอนเขาต้องอยากจะกลับมาเที่ยวประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับผมดู อย่างโหด โอ้โห ดูกันไปยาวๆทุกคนมุมนี้บอกเลยว่า ตอนนี้บอกเลยว่าแน่นมากๆนะครับผมจาก ประตู3ไปยาวจะไปถึงประตู5ประตู6เลยทุกคน สุดชัด โอ้โห ส่วน ผู้โดยสาร ขาออกนะครับผมก็เยอะอยู่แต่ว่าไม่เยอะมากนะขาเข้าจะเยอะมากกว่านะครับผมนะครับขึ้นไปข้างบนก็เป็นชั้น4นะครับผม ว้าว โอเคทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนเดินไปดูภาพบรรยากาศข้างล่างกันนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับมุมเดิม ถ่ายจุดเริ่มนะครับแต่นักท่องเที่ยวไม่ใช่คนเดิมนะครับผมย้ำก่อนว่านี่คือภาพจริงๆไม่ใช่ AI ไม่ใช่คลิปเก่านะครับผม ที่พูดแบบนี้ว่าไม่ใช่ AI นี่คือแบบ สมัยปัจจุบันนี้ AI นี่มันล้ำหน้ามากๆทุกคน ก็คือ AI นะมันทำเหมือนแบบนี้เลยทุกคนนะแต่นี่คือไม่ใช่ AI นะครับผม คือไม่ใช่ AI แน่นอนนะครับ ผมก่อนจะลงไปชมภาพบรรยากาศข้างล่างก็พาทุกคนมาดูตารางการบินนะครับผมขึ้นลงนะครับขาเข้าขาออกนะครับผม นะครับนี่คือเที่ยวบินขาเข้านะครับผม ก็จะเป็นมีเสียมเรียบ จากเสียมเรียบกัมพูชาเขาเมียก็มานะครับผมกำลังลงเลยทุกคน นะครับ ภูเก็ต กวางโจว ย่างกุ้ง นี่ครับวันที่นะครับผมนี่ คือภาพจริงนะครับผมวันที่จริง วันที่1 July 2025นะครับผมเวลา 3 โมงนะครับผม ครับนี่คือขาออกนะครับผม ทุกคนบอกเลยว่าเจ้าหน้าที่ตม.อยู่ในสนามบินสุวรรณภูมินี้น่าจะทำงานหนักมากๆเลยนะครับผมก็น่าจะเหนื่อยแล้วนะ แต่ก็น่าจะชื่นใจนะทุกคนนะน่าจะชื่นใจมากๆที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยเยอะนะครับผม มันก็ทำให้แบบรายได้เข้าประเทศ เต็มๆนะครับผมถ้ามาแบบถูกต้องนะนี่คือนักท่องเที่ยวรอ นะน่าจะรอเป็นชัวร์นะครับผมเนี่ยครับโอ้โหเยอะมากทุกคน นี่คือจุด meeting point นะครับผมเป็นจุดนัดพบนะครับ ชั้น2นะครับประตูที่3นะครับผมทางเข้าทางออก3นะครับ ก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวฝั่งยุโรปนะครับผมเนี่ย หวังว่า FC คนไทยเห็นแล้วก็น่าจะชื่นใจนะครับผมนะครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยทุกคน ครับ ตอนนี้ แน่นไปหมดเลยทุกคน แน่นจริงๆ แน่นมาก นี่ครับ เป็นทัวร์เอเจนซี่ต่างๆนะครับผม คอยมารับนักท่องเที่ยวนี่คือนักท่องเที่ยวอินเดียนะครับผม อย่างโหดวันนี้เยอะจริงครับวันนี้เยอะจริงนี่ทางออก3ครับผม ก็เป็นจุดจอดรถนะครับ ก็ไปอาคารจอดรถนะครับผมข้างหน้าข้ามไปฝั่งโน้นนะครับผม นี่ครับเดินกันออกมา ยาวๆเลยครับผมมา Welcome to Thailand นะครับผม ก็มีทางนักท่องเที่ยวฝั่งยุโรปแล้วก็ คนเอเชียเราก็น่าจะเป็นชาวจีนนะครับผมอินโดนีเซียมาเลเซียนะครับเวียดนาม ก็มาเยอะครับผม โอ้โห นี่คือ ภาพบรรยากาศสถานการณ์ล่าสุด นักท่องเที่ยวเข้าประเทศไทยนะครับผม สุดจริง นี่คือทางออกนะครับผมเราไม่สามารถเดินกลับเข้าไปได้และไม่สามารถเดิน สวนกับนักท่องเที่ยวเข้าไปได้นะครับเพราะมันเป็นทางออก แล้วก็ทางออก4ครับจุดนี้ ว้าว
အောက်ဆင်းရမှာဖြစ်တော့ဒီဘက်ထဲမှာကြောက်တဲ့ကိုဆင်းရအောင်
นี่ครับแน่นครับผมแน่นมาก ว้าว โอ้โหวันนี้เยอะจริงครับผมวันนี้เยอะจริง ซึ่งสวนทางกับ ฤดูนี้ของประเทศไทยนะครับผมนะเป็นฤดูฝนนะคน มันก็แปลกมันไม่แปลกนะก็ปีที่ผ่านมาก็แบบนี้แหละทุกคนนะก็คือแบบ มัน คนไทยอาจจะแบบโอ้เข้ามาทำอะไรกันนะครับผมนี่มันไม่มีเทศกาลอะไรนี่มันคือหน้าฝนนะครับผม แต่ต่างชาตินะบางทีเขาก็อยากจะมาเที่ยวภาพบรรยากาศที่ แบบถ้าช่วงนี้นะ สวนน่ะอยากไปแบบพักผ่อนอยู่ที่เชียงใหม่ทุกคนมันดีมากๆเลยทุกคนนะ อย่างภูเก็ตนี่ก็ช่วงหน้าฝนนี่อันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าศูนย์ไม่เคยไปภูเก็ตช่วงหน้าฝนนะแต่ภูเก็ตนี้ศูนย์จะคิดว่าถ้ามีโอกาสไปนะว่าจะไปช่วง เดือน12เดือน1เดือน2ปีหน้านะครับผม นี่ครับเยอะมาก น่าจะมารับเพื่อน นะครับจุดนี้ก็ขึ้นไปชั้น3แล้วก็ชั้น4นะครับผมเพื่อที่จะเดินทางออก ภายในประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศนะครับผม ไปทุกคน ถ้า ลงไปข้างล่างนี้นักท่องเที่ยวก็จะเดินทาง ไปขึ้นรถ แท็กซี่สาธารณะนะครับผมแล้วก็ ไปขึ้นรถไฟเข้าเมืองนะครับ ก็เยอะนะครับผม แต่เรา จะไปดูกันว่า ภาพบรรยากาศข้างล่างเป็นยังไงนะครับผมก็อาจจะ ไปติดตามชมกันคลิปหน้านะครับผมนะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูอีกว่า นักท่องเที่ยวจะเลือก ใช้ บริการไหนนะครับผมภาพบรรยากาศล่าสุดสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ข้างล่างก็จะเป็นชั้น1ครับผม คือชั้นหนึ่งนี้ก็จะมีร้านอาหารนะครับมีเกือบทุกชั้นเลยครับ คึกคักมาก คือตารางการบินขึ้นลงของสนามบินสุวรรณภูมินี่มีเยอะมากทุกคนมีทุกชั้นเลยครับผม นะครับสามารถ มาดูได้นะครับผมเที่ยวบิน ใครจะไปเที่ยวบินไหนนะครับผมนะเขาก็จะมีบอกหมดนะครับผม นี่คือขาออกเราไปดูขาเข้ากันดีกว่า นี่นะครับขาเข้า เวลา 15:20 มะนิลา โตเกียวฮ่องกงเชียงใหม่ โอซาก้า นะครับ นี่ครับผม นี่คือสีเขียวๆอันนี้กำลังจะลงนะครับหรือว่าลงแล้วนะครับผม นะครับหรือว่าลงแล้วนะครับผมสีเขียว ว้าว ก็จะประมาณนี้นะครับผมสายการบิน นี่ครับโอเคครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ส่วนก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ